ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าขอมอบถวาย
ขณะนี้คุณแม่
โรงพระอุโบสถหลัง
ศรีนวล คุณสิริพรธรรมยากำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดเทียนบูชา เหล่าพระอรหันต์ ทวยเทพเทวดาทั้งสาม
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา
ให้กับคุณแม่ศรีนวลและคุณสิริพรธรรมยาได้ถวายของบวงสรวงเซ่นไหว้โดยเป็นมณฑลพิธีโต๊ะบวงสรวงครับ
อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน
ขอความเจริญสุขสลีสีสวัสดีได้มีแต่คณะศรัทธาบรรดาสาธุชนทุกคนทุกท่านครับที่ได้มาร่วมในงานตานตอดอุโบสถ วัดศรีดอนชัยตำบลเสริมกลางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางซึ่งในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนแปดเหนือล้านนาบ้านเฮา มหาอุบาสิกาคุณแม่ศรีนวลคุณสิริพรธรรมยาผู้บริหาร บริษัทสิริลิสซิ่งกรุ๊ปจำกัดห้างส่วนจำกัดลำปางสิริพานิชลิสซิ่งบริษัททองสิริลำปางได้ปวดาตนตัวในส่วนของการอุปถัมภ์อุปถัมภ์ทำนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาปวดาตนตัวเป็นเจ้าภาพบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังนี้
ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน
ขณะนี้คุณแม่ ศรีนวล คุณสิริพรธรรมยากำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดเทียนบูชา เหล่าพระอรหันต์ ภิกษุสามเณรมาโดยตลอด ท่านเป็นผู้บริหาร บริษัทสิริลิสซิ่งกรุ๊ปจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดลำปางสิริพานิชหนึ่งเก้าเก้าเก้าบริษัททองสิริลำปางมีสาขาไปทั่ว จังหวัดลำปางทั้งสิบสามอำเภอเจ้าภาพปวนาตนบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถวัดศรีดอนชัยตำบลเสริมกลางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ซึ่งคุณแม่ให้ความเคารพนับถือดุจดั่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านอีกคนท่านพระครูพิสุทธิ์พัฒนพิธานสมณะศากยบุตรพระมหาปริญญธรรมพระอุปชาเจ้าคณะอำเภอเกาะคาเจ้าอาวาสวัดสลาดงลาน ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ยักเคพันเตสังโฆ
ปะฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังเอตัง
มะยังเอตังข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าขอมอบถวาย
ข้าพเจ้าขอมอบถวาย
โรงพระอุโบสถหลังนี้
ลงพระอุโบสถหลัง
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทิน แม่ประเคนเลยครับ ธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ
เพื่อพระสงฆ์ที่ได้มาแล้วก็ดี ยังไม่ได้มาก็ดีมารับทราบมาใจสอยมาทำสังฆกรรมพระอุโบสถหรือว่าอุโบสถซึ่งเป็นของสงฆ์ต่อไป ได้ที่สุดนี้ขออนุโมทนาสาธุการทั้งสมณศรัทธาและคณะศรัทธาทุกท่านดังกล่าวมาแล้ว ตามที่ได้ทำบุญสร้างเสนาสนะที่ถือว่าสูงสุดในวัดนั่นก็คืออุโบสถเป็นที่เกิดของพระสงฆ์ พระสง จะเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาทายาทได้จะต้อง เกิดในอุโบสถโดยมีพระอุปัชฌาย์เป็นมีหน้าที่ประดุจดังบิดา จะนั้นก็ถือว่าสมณะศรัทธาคณะศรัทธาทั้งหลายจะได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังนี้ได้สร้างเสนาสนะที่สำคัญที่สุดในบวรศาสนาคือเป็นสถานที่เกิดพระภิกษุสงฆ์ในบวรพุทธศาสนาเพื่อเป็นที่สืบทอดเพื่อพระพุทธศาสนาของได้จีรังยั่งยืนต่อไปจึงขอโมทนาศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย หากมุ่งมาปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปชอบตามคำลองครองธรรมก็ขอให้สมดังคำมุ่งมาปรารถนาประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ทุกทิพานาธิการเธอขอมีธรรมผู้น้อยติดต่อเม ระสมิงโต โสยะถา โส ติ สุขังพลัง กัมมัง